สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านไร่ใหม่นะครับ ก็มาอยู่บ้านพี่เลิศบอนไซสามร้อยยอดนะครับนะฮะวันนี้แฟน เอฟ ซี นะครับ คออ่าต้นบอนไซครับต้นไม้เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับอ่ะเดี๋ยวตามมาดูนะครับเนี่ยเริ่มต้นไม้เยอะมากนะครับนี่พี่เลิศนะครับ สวัสดีครับพี่อ่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่เลิศพาไปชมบอนไซให้ทั่วนะครับ อันนี้คือเป็นบอนไซที่ปลูกเองมาเลยใช่ไหมครับ
ปลูกเองมาประมาณสิบกว่าปี
สิบกว่าปีนะเนี่ยต้นไม้สวยๆงั้นเลยแล้วก็พี่ขายด้วยไหม
ขายด้วย
ขายด้วยนะครับเพาะขายด้วยแล้วก็เดี๋ยวผม
ราคามาคุยกัน
คุยกันได้นะครับนี่ฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันเยอะมากพี่นี่ทั้งประจวบนี่ของพี่นี่ใหญ่เยอะสุดไหมหรือว่ายังไง
อ่า สู้ได้ที่สู้ได้ครับ
ระดับต้นๆเลย
อ่ะต้นๆเลย
นะฮะแล้วก็รู้สึกพี่ก็ได้ข่าวว่ามีเพจด้วย
มีเพจไอ
อ่ากลุ่มหรือเพจ
เพจครับ
อ่าเพจ
มะขามบอนไซสากลครับ
อ่านะครับอ่าโอเคนะเอฟซี
เป็นแอดมินเองนะ
เดี๋ยวตอนเนี้ยผมจะพาเพื่อนๆชมนะครับตั้งแต่ต้นเลยอ่ะเดี๋ยวตามผมมาโอเคครับเดี๋ยวให้พี่เลิศพาไปชมเลยนะครับทั้งส่วนเลยเยอะมากอะ
อ้าว
เอฟ ซี อันนี้น่าจะเป็น
สาวิตรีครับ
สาวิตรีนะฮะโอ้นี่
เฟื่องฟ้าพันสาวิตรี
โอ้ต้นนี้ผมว่าครึ่งแสนได้ไหม
ไม่ถึงหรอกราคาคุยกัน
ไม่ถึงนะโอ้โห ราคาคุย <laughs> กระถางสวยงามมากอ่ะพี่แล้วที่ว่ายกลอยมาเพื่อเราโชว์ใช่ไหมยกลอยพื้น
ใช่ครับใช่
อ่าเพื่อโชว์ความสวยงามนะกระถางจะยกลอยออกกับจากพื้นดินนะฮะส่วนด้านนี้จะเป็นเหมือนเฟื่องฟ้าเลยต่อสวยมากเลยดู เอฟ ซี นะครับอันนี้ต้นโพไหมฮะ
ต้นโพครับ โพขี้นก
โพขี้นกโพขี้นกก็ได้นะ
ได้มาทำได้
ไม้แหลมๆนะ
นี่ต้นตะแบกก็มาทำได้ครับ
โอ้นี่ตะแบกยังทำได้เลยเป็นตอมาเนี่ยฮะ เอฟ ซี นะฮะนะครับอันนี้คือมักเล็กบางน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ หมากเล็กหมากน้อย
อืมพี่ใช้เวลาประมาณกี่ปีถึงได้ขนาดนี้
ต้นนี้สี่ปี ประมาณสี่ปีได้
อ๋อไม่อ่าหมายถึงว่าทั้งส่วนเลยเรา
ประมาณเจ็ดปีแปดปีได้ครับ
มาสะสมมาขนาดนี้
อ่า
อะไรเล่นเล่นบอลไซมานานเท่าไหร่แล้วครับ
เกือบสิบปีนะ
สิบปีนะฮะเนี่ยฮะ เอฟ ซีนะครับ
ช่วงแรกๆก็ขุดเลยขุดแถวบ้านเรานี่แหละ
ครับ ครับโอ้อันนี้ชวนชมโอ้โห
มะขาม
มามะขามมันก็ทำบอนไซได้
ต้นนี้ทำมาสี่ปี
ครับ
ตอนนี้
ราคาคุยกันนะครับ
อ่า
มาได้อยู่ที่ไร่ใหม่นะครับก็
โมกเขาสามร้อยยอด
นี่นะ
อ่า
อ๋อนี่คือโมก
ไม้ ไม้มีที่เดียวในเมืองไทยนะ
อ๋อที่สามยอดด้วย
ใช่ครับ
นะครับ เอฟ ซี นะฮะโอ้นี่ทำบอนไซได้เลยอ่ะอ่า
เทียนหยด
เทียนหยดอ่ะนี่ฮะทำรั้วทำอะไรเนี่ยเอาตอสวยๆมาทำเนี่ย เอฟ ซี นะโอ้โหสวยงามนะครับบ้านพี่เขาชุ่มชื้นมากนะฮะต้นไม้เต็มไปหมดเลยอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ไม้นอกตัวนี้ไม้นอก
ไม้นอกนะฮะ
อ่า
นู่นนะไม่ใช่มีบอนไซอย่างเดียวนะครับก็จะมีไม้พวกอ่าเขาเรียกอะไรบอนธรรมดาด้วยนะบอนเล็กบอนสี่บอนอะไรนะแล้วก็ไม้ชื้นๆนะฮะ
ชำมะเลียงก็มีนะ ชำมะเลียง
เอามาเรียงเป็นยังไงไม่รู้ฮะ
ต้นชำมะเลียงไม้โบราณ
อ๋อไม้โบราณข้างในนู่นนะฮะอ๋อนู่นนะ
เนี่ยต้นนี้ฮะ พอดีไอ้นี่จันแดงเขาขึ้นโคน
อืมด้านหลังก็มีสระน้ำด้วยเหมาะเลยพี่นะครับนู่นอ่ะเดี๋ยวไล่ดูอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ เอฟ ซี นะครับโอ้นี่ต้นเข็ม
เข็ม
เข็มก็ยังทำได้อันนี้ไม้นอกไหมฮะ
สนจูนิเปอร์
อ๋อเนี่ยฮะ
ไม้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 นอกแต่ว่าตอนนี้เพาะอยู่ในไทยหมดแล้ว
เพราะ อืมนี่ก็ทำให้มันเอ็นออกมานี่สวยนะแบบญี่ปุ่นเลยนะนี่ตะโก
อ่า อ่า
นะครับ เนี่ยอันนี้
มะนาวเทศครับอันนี้มะนาวเทศ
มะนาวเทศ โอ้ได้ได้ทุกทุกอย่าง
ไม้เพาะเม็ด
ฮะ
เพาะเม็ดมันขึ้นมาครับ
ได้ครับอ่าเดี๋ยวดูเรื่อยๆตะโก
สนจูนิเปอร์
ไอ้ที่ไอ้นี่ยังทำได้เลยอะไรนะก็โพสเจสซี่ป่ะครับ
โพเจ็ดสี
โอ้ดูราก เอฟ ซี ดูราก โอ้ เอฟ ซี รากสวยมากนะฮะ
ยังยังตัวนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวปีหน้าน่าจะเสร็จตัวนี้
ยังไม่เสร็จ ต้องแต่งอีกหน่อยนะฮะดัด
อีกแต่งอีก
โอ้นี่มะขาม
มะขาม
โอ้มะขาม ต้นนี้สวยมากเลย นี่ โอ้ถ้าคน อาคอบอนไซนี่เห็นต้องมาชมกันเลยนะฮะ เอฟ ซี นะครับนะฮะอันนี้กระต่ายด้วย นะฮะ ก็สอบถามราคากันเอาเองนะครับเข้าทางเพจของพี่อีกทีนะชื่อเพจว่า
มะขามบอนไซสากลครับ
อ่ามะขามบอนไซสากลนะครับ
โมกเวียดนามครับ
โมเวียดนามนะครับใน เอฟ ซี นะฮะนี่มักเล็กบางน้อยเดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วมันเป็นไม้ภูเขานะพวกนี้
ไม้ภูเขา
ใช่ตามบ้านไม่ค่อยมีแล้ว นะครับ
หอมหมื่นลี้ผมก็มีนะ
อ๋อมันนี้นะครับ
นี้มาจากดอยแม่สลองตอนนี้
อืมอันนี้ ชวนชมรากโอ้โห อันนี้เหมือนเราอยู่ในดินมาก่อนแล้วเราก็ออกขึ้นมาใช่ไหมทลายดินออก
ใส่กระถางไว้พันนี้เลย
ออกมาขึ้นอย่างนี้เลยมันบวมขึ้นมา
ครับอ่า
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ทางด้านนี้กัน
ครับผม
พี่มีทั้งหมดประมาณประมาณนะทั้งหมดกี่ต้น
ร้อยร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้นผมว่ามีน่าจะเกินด้วยนะ
ขายไปเยอะแล้วสมัยก่อนมีสองร้อยฟา
นะฮะโอ้ตรงนั้นอ่ะ
ดูมะขามตรงนี้สวย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้นต้นใหญ่ได้ก่อน เลือกตรงไหนดี
เอาเข้าต้นต้องเข้าตรงไหน
เอาตรงนี้เอาเอาทำ
เอาที่ท่านท่านถ่ายได้ปะ
โอ้นี่ครับ เอฟ ซี นะครับวางสวยงามมากเลยนะฮะ
ไซกวนอูครับ
นะครับเยอะมากเอฟ
หรือไซใบดาบ
ซีดู นะ ก็พยายามพาชมให้ทั่วๆเลยอันนี้ใส่กลอู
อืม หรือไซใบดาบ
หน้าตาอ่าดู นะฮะต้องกระถางต้องเป็นแบนแบบนี้นะฮะ
แบนๆฮะ
ถึงจะเข้ารูปของมันโชว์รากไง
ได้ได้ได้
บนมันสายต้องโชว์ราก
หลินซาน
นะครับ นี่
หมากเล็กหมากน้อยครับ
นี่ส่วนนี้มันส่วนชุ่มชื้นด้วยนะ
พุทธ อ่า
ใบเลยสวยงามโอ้นี่เป็นตอเหมือนตอไม้ตายไหม
ตัวไม่ตาย
แต่ว่ามันจะเป็นตรงนี้
อ่า
คุม มันก็เดี๋ยวก็เนื้อเยื่อมันก็คุมตรงไม้ตายอีกทีอ๋อนี่ เขาคุม
ใส่ใบแก้วนี่ต้นไทรใบแก้วก่อหินครับ
ครับ ไอ้ต้นเขาเรียกอะไรช้อนเงินช้อนทองก็ทำได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ช้อนเงินช้อนทองใส่ใบแก้วใส่ใบกลมทำได้หมดครับ
นะครับเอซี นะ นะมีกระบองเพชรด้วย นะครับส่วนมากโซนนี้จะเป็นมะขามนะ
อ่า
อันนั้นใสไหมฮะ
ใส่ใส่
ใส่เกาหลีด้วยครับ
ใส่ไปเกาหลีตอนนั้นใส่เกาหลี
ใส่เกาหลีโอ้ใส่เกาหลีก็ทำได้
ใส่เกาหลี
นะครับเนี่ยตรงนั้นเป็นสายเกาหลีนะครับ เอฟ ซี นะฮะโอ้กอใหญ่มากไม่น่าเชื่อสายเกาหลีด้วยว่าจะขึ้นแนวตรงๆก็ทำเป็นกอได้ เอฟ ซี ดู สวยงามมากเลย นะครับ
มะขามเกาะหิน
โอ้โหนี่มะขามดูเกาะหินด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่ หมักเล็กมาน้อย นี่อันนี้อันนี้คล้ายๆอ่าเป็นมะขามนะฮะผมนึกว่ามะขามป้อม
มะขามแคะครับ มะขามแคะ
ใบสวยมาก
ออกดอกนะ
นะฮะ
ออกดอกครับเนี่ยออกดอกออกอะไรง่ายนี่
ออกดอกด้วย ครับ นี่ นะฮะ
กลางต้นกลางที่ขึ้นตามหัวไร่ปลายนานี่เอามาทำได้ครับ
อืม โหนี่ทำเองหมดเลย
อ่านี่มะสัง
มาสั่งเกาะหินด้วย
ก่อหินกำลังทำนั่นมะสังตรงตกกระถางครับ
นะฮะ อืมกระดัดนะฮะดัดตามที่เราต้องการ
อ่า
ไม่แต่อันนี้ยังทำได้อะ อะไรเนี่ย เนี่ยพี่อะไรนะ
จันผา
จันผ่าเนี่ยเอามาเกาะเนี่ยดูรากดิ ย้อยออกมาเลยนะครับเนี่ย โอ้ ไอ้นี่ก็สวยเนี่ย ต้นต้นพูพูอะไรเขาเรียกพูดังไหม
ผู้ไม่เข้าใจอ่า
ต้นพูนะ เนี่ยดูดิเอามาพันกับไม้ให้รากมันตอไม้ใส่กระถางยังสวยเลย
ต่อไม้ครับ ก็เอาเล่นมันแค่นี้เลย
ครับอ๋อให้อยู่แค่เนี้ย
อ่าอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ชีวิตที่อยู่แค่นี้แหละ
อ่ะเดี๋ยว เอฟ ซี ไปดูทางด้านนี้นะครับนี่ โอ้โหเยอะมากเนี่ย เอฟ ซี โอ้ตัวนี้แปลก ตัวนี้แปลกมาก นี่ฮะดู แบ่งมาเป็นทางนี้เลย โอ้เหมาะเลย นะครับ ต้นไม้สวยงามมากเลยนะครับที่เข้ามาเนี่ยโหเต็มไปหมดเลยเยอะมาก เลือกไม่ถูกนะฮะ ราคาคุยกันนะครับ โอ้นี่มีนี่ด้วยความชุ่มชื้นของ
แก้วแก้ว มอสครับมอส
ของอันนี้อันนี้ของจริงไหม
ฮะ
ของจริงไหมครับเนี่ย
ของจริง
ของจริงด้วยโอ้โห มีมอสด้วย
มีมอส
ชุ่มชื้น
หมากเล็กหมากน้อยเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับนี่
นะเอา อืม
ต้นไทรใบแก้วเรา
โอ้ นี่นี่ถ้า เก็บไว้แบบว่าตั้งแต่ต้นนี้คงเยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะไงต้นสายใบแก้วนะครับ เอฟ ซี โหไม้เยอะมากที่ผมเห็นนะเยอะจริงๆยังเดินไม่ทั่วเลยเนี่ย
เนี่ยชาวฮกเกี้ยนครับนี่ที่ทำรั้ว
ชาวฮกเกี้ยน ชาวฮกเกี้ยนยังทำได้อะที่ทำรั้วไง
ที่ทำรั้วครับ
ทำเป็นไม้ดัดได้อีก มีกับทุกรูปแบบเลยครับ
มะขาม
นะฮะ เนี่ยส่วนมากมะขามจะเยอะ
มะขามมะขามจะเยอะผมเป็นแอดมินกลุ่มมะขามบอนไซสากลอยู่
อ๋อมะขามบอนไซอ๋อ
นี่มะขามทรงตก
ใช้มะขามทำ นะฮะเป็นใช้มะขามอะไรฮะได้หมด
มะขามมะขามเรานี่แหละ
ได้หมดทุกอย่าง
ที่เอาเม็ดไปแกง
นะฮะ
เฮ้ยเอาเนื้อไปแกงเอาเม็ดมาเพาะเนี่ยครับ
นี่ฝ่าจะได้ต้นขนาดนี้ใช้เวลาหลายปีนะครับ
หลายปีหลายปี
คือที่ราคาค่อนข้างที่สูงพวกบอนไซเนี่ยเพราะใช้เวลานานในการดัดเข่าในการที่จะเป็นต้นขนาดนี้อะ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่า มันจะเป็นอย่างนี้กันง่ายๆนะฮะเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดู
นี่ไทรใบกลมครับ
เนี่ยฮะ ไทรใบกลมนี่คือใช่ช้อนเงินช้อนทองไหมครับตระกูลเดียวกันนะ
ตระกูลเดียวกันแต่ว่าคนละอย่างกัน
นะ อ๋อมันคล้ายๆ
คล้ายๆกันครับ
นี่ฮะ
เกาะหิน
อันนี้
หมากเล็กหมากน้อย
ใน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 ส่วนนี้ครับถ้าแบบเอาแบบ แพงสุดแต่เท่าไหร่เอาไง <laughs> ประมาณอยากรู้จริงๆนะต้นต้นที่แพงสุดเลยคิดว่า เนี่ยดูบางเล็กบางน้อยสวยมาก
มันจะ เมื่อเมื่อกัน
นะฮะ
สองสามหมื่นบาท
อันนี้คือโอ้จับต้องได้อะพี่
ได้
อ่าจับต้องได้นะครับประมาณ
ราคาไม่ไม่ไม่สร้างตึกผมมีตึกแล้ว
สอง อ่า อ่า ราคาจับต้องได้นะครับสองสามหมื่นนี่คือสามารถจับต้องได้ นะฮะยังไม่ถึงครึ่งแสน นะครับ เอฟ ซี นะฮะถ้าพวกแฟนบอนไซราคานี้ผมว่าก็เขารู้รู้กันอยู่นะฮะ
ต้นนี้พวกมาเลเซียมา
นะ นะครับ
ตอนนี้ต้องมาเลเซียมาออกแบบให้
อ๋อนี่เขาตัดดัดให้เลยใช่ไหม
อ่ามามาขึ้นส่งให้พวกมาเลเซียมา
ครับโอ้ โอ้มาจากมาเลเซียเลย
มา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 เลเซีย
นะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ต้นโพ
มา ต้นโพเรานี่ครับขึ้นตามวัดเอามาทำได้เนี่ย
โอ้สวยมาก แต่อยู่ดูความเชื่อแต่ละคนนะบางคนปลูกบอนไซเขาไม่เชื่อเรื่องมันอะไรเขาก็ปลูกได้ที่บ้าน
อ่า ขุดหมด
เนี่ยดูดิ อันนี้จะเอาพระวางตรงนี้นะ
เฮ้ย
ผมจะไม่หมายถึงนะถ้าดูเป็นแบบแนวถ้าเป็นพระพุทธรูปผมเนี่ยโอ้โหเหมือนเป๊ะเลยอะดูดิโอ้โหสวยมากเลย
<laughs> เออ อ่าอ่า
นะครับเอฟซี
เฮ้ยไอ้นี่ความคิดดีเว้ย
นะฮะ
เดี๋ยวให้เด็กทำไอ้นี่ให้
ไอ้นี่ต้นนี้มีดอกอ่าเขาเรียกกะลาปะพึกปะ
ใช่ใช่กระปะพึก
มีดอกสีชมพูอะสวยผมปลูก
ชมพูขาว
อันนี้กระลิงปิง นะครับอันนี้หนูราชสี นะครับ เอฟ ซี นะครับสนใจก็มาสอบถามพี่เขาได้นะครับ
มาดูทางนี้มาดูมะขามนี่
นะ นี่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 อันนี้ผม โดนใจมากอันนี้แปลกดีเขาเรียกต้นอะไรพี่ นี่ต้นหัวมันเป็นรากแบบนี้เหรอหัวมันกลมๆนะ
นี่หัวมันข้างล่างล่างอยู่ข้างล่างครับ
นี่ อ๋อต้นมันเป็นกลมๆนี่คือต้นมันด้วย
ใช่
ดูใบเขาเรียกต้นอะไรครับ
สบู่เลือดไหมผมก็ไม่แน่ใจนะ
อืม มันแปลกดี
พวกให้มา ผมก็เลยจับมันอยู่พันนี้เลย
นะ ครับอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้จะบอกพาไปดูเลยนะฮะ
ดูมะขาม
อ่านี่ไงฮะ นี่ก็
ขุดต้นที่ทำสี่ห้าปี
มืออันดับหนึ่งของประจวบแล้วครับความที่ว่าปลูกบอนไซอันดับต้นๆของประจวบแล้วนะฮะ
หมากเล็กหมากน้อย
นะครับ
ตอนนี้สวย
และอยู่ที่สามยอดเรานี่เองนะฮะ นะครับมี
หมากเล็กหมากน้อย
โงกุลด้วย
อันนี้ไปก่อหินตอนนี้ก่อหิน
ครับ
ทำสักห้าหกปี
โอ้ ตัวนี้นะพอจะได้คันนี้
ได้ ได้ได้
อืม สวยงามมาก
นี่ถ้าเป็นคนเล่นไม้เรียกโคนคู่ ตรงต้น
นะ
ตรงตรงนี้ตรงต้น
ครับ
ตรงนี้โคนคู่
อ่าคนคู่สวยเนี่ย เนี่ยอันนี้ต้องแบบประดับแบบร้านญี่ปุ่นนะผมว่าเหมาะ
อ่า
สไตล์ร้านร้านญี่ปุ่น
นี่สนใบพายใบกลาง
ต้นใบไผ่ครับ ที่มีขายอยู่นะ ต้นไม่กี่บาทแต่เรามา
อ่าเพิ่มมูลค่าได้
ปลูก ใช่เพิ่มมูลค่าได้ผมเห็นแล้วตามร้านน่ะต้น
อ่า
ร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย
อ่า
มาทำบอนไซเอา
นี่ต้นนี้สวย
ครับเห็นไหม
ต้นนี้สวย
โอ้ เอฟ ซี สุดๆแล้วเนี่ย นะฮะ
ต้นนี้มะขามก่อหิน
มาถามเกาะหินเนี่ยนะ เอฟ ซี นะ
ก่อหินได้นะมะขามอ่ะ
ครับ คอต้นไม้บอนไซนะไม่ควรพลาดนะครับที่นี่นะ มาชมของจริงได้นะพี่ได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
ติดต่อทางเพจได้เลยมาชมของจริงได้
อ่า
นะฮะ เนี่ยฮะ อยู่ อ่าไร่ใหม่นะครับ สามยอดนะครับนี่ บ้านไร่ใหม่สามยอด ติดต่อทางเพจได้เลย
มาดูชมะเลียงไม้โบราณ
ครับ
ไม้ทำได้ทุกอย่างครับ
ครับ วันนี้ฝนตกหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่โหนี่ได้ อันนี้แผ่นแผ่นอะไรฮะ
หินธรรมดาเจอข้างทางเลยเก็บมา
โอ้เป็นหินนะโอ้ นี่เป็นหินแล้ว
หิน
เออห
น่าจะ เผิลอๆจะล่อนออกได้เนี่ย
นหรือไม้ ใช่ใช่ร่อนอย่าไปไม่เอาดีกว่าไหมเออสวยดี
มันจะเป็นแผ่น เอาไว้วางบอนไซเหมือนญี่ปุ่น
ใช่ใช่เดี๋ยวแกะแล้วมันเสียเสีย
ถ้าวันไหนมีจะถ่ายรูปให้ดูชำมะเลียง
นี่นะฮะ
ไม้โบราณ
เหรอ
ที่ออกลูกย้อยๆอ่ะ
อ๋อ ผมนึกว่าต้นไอ้ไอ้ไอ้อะไร อะอะไรนะ ที่กินนะเขาเรียกอะไรนะ ลำไยเออ เออนึกว่าต้นลำไยตอนแรก
มันเบอรี่ผมก็มีนะ
นะครับอ๋อนี่ นะฮะกินได้ด้วย
อ่ากินได้มันเบอรี่
อันนี้น่าจะเป็นไอ้นั่นนะผมก็มีอยู่
ผู้จอมพล
ใช่ผู้จอมพลผู้นายพลนะใช่
ผู้จอมพลมี
เนี่ยฮะ โอ้นี่ต้นใหญ่มีอย่างต้นใหญ่อันนี้อันนี้มีที่นี่หรือว่าขุดมาเหมือนกัน
อันนี้ขุดขุด
โอ้ขุดขนาดนี้เลย
อ่า
โอ้ต้นใหญ่
ไปเจอไล่พวกเขาจะรื้อก็เลยขอเข้ามา
นะ นะฮะ
มีคนเฝ้าด้วยนุ่น
อ่าเข้ามานี่ดุแน่นอน นี่ต้นอะไรครับ
ไอ้แก้วแก้วมุกดาตอนนี้แก้วมุกดาไม้ปลูกปลูกไว้คันขอบบ่อ
นี่นะฮะเออแปลก เป็นไม้แปลกมาก ใบจริงๆมันปักชำได้ไหมพี่
ได้ไอ้ต้นเล็กนี้เดี๋ยวเอาดิ
ล่ะเออผมว่าชอบมันแปลกดี
เอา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 ในร่องมะพร้าวเหมาะเลย
ครับครับ นะดีนะ
นี่มี เดี๋ยวเอาไปปลูก
เต็มเลย เป็นเป็น
มะขามกำลังสร้างอยู่ข้างใน
คล้ายๆเหมือนสวนผสมด้วยฝรั่ง มีต้นไม้กินได้ด้วยนะฮะ แล้ว ส่วนมากตอนกลางวันพี่ก็อยู่ที่นี่ไหมหรือว่าจะอยู่อยู่ที่ตลาด
อ่ะกลางวันกลางวันบ่ายบ่ายมาอยู่ทุกวัน
อยู่ที่นี่นะ อ่าฮะ
ไม้กำลังสร้างอันนี้มะขามแคะ
ครับ ผมมีตอนี่ด้วย
มะยมแดง
เหมือนล้างเหมือนล้างข้าว นี่
มะยมแดง
เดี๋ยวเขาต้องไปมัดไปม้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยคอยคอยทรงขนาดให้ได้อีกหน่อย
อ่า ครับ
นี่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 มะขามกำลังขึ้นทรง
เนี่ย เห
กำลังจะขึ้นทรง
มาะเลย ให้ดู โอ้โหมีของโบราณด้วยเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
นี่นี่ของโบราณนะครับโอ้โห นะฮะ สากอะไรเขาเรียกเขาเรียกอะไรสากใช่ไหมฮะ
สากตำขนมจีนสมัยก่อน
เนี่ยสองด้านสองสองด้านก็มีเนื้อไม้โอ้โห นะครับ เอฟ ซี แล้วนี่ห้องอะไรครับ
ห้องเก็บของ
เก็บของนะครับอืมเนี่ยจะมีของเก่าด้วยนะเห็นไหม ประตูหน้าต่างเก่าสะสมเหมือนกัน นะครับ เอฟ ซี
นี่อีกสองสามปีก็น่าจะเสร็จ
นะโหสองสามปีเลย ใช้เวลานานก็ต้องราคา
แป๊บเดียวนี่มะเฟืองเวียดนาม
อ่านี่มาฝึกไว้นำ เอฟ ซี นะครับ
ตอนนี้ส่งมาจากสงขลา
ครับอ่า
พวกสงขลาส่งมาให้
อ่า โอเคเลย นะครับ ครับ เอฟ ซี นะครับก็ พา เอฟ ซี ชม
มะยมก็ทำได้นะ
นะฮะเกือบจะทั่วสวนแล้วนะครับก็ เอฟ ซี ส่วนไหนสนใจนะต้นไม้นะฮะมาติดต่อพี่เขาได้นะครับพี่เลิศสามร้อยยอดนะครับหรือพี่เลิศ
บอนไซสามระยะ
บอนไซสามร้อยยอดนะครับอ่า จำไว้เลยนะครับ ดังแน่นอนครับเพราะว่ามีเยอะที่สุดในประจวบแล้ว <laughs> ไม่มีใครบ้างที่ไม่รู้จักนะครับวงการนี้นะครับพี่เลิศบอนไซนะฮะ โอเคนะครับ เอฟ ซี นะครับก็ติดตามด้วยนะครับ พี่นี่ต้นอะไรต้นอิงจันปะ
ใช่
โอ้อิงจัน เริ่มหายากแล้ว
ลูกออกเยอะเลยเนี่ย
ครับ ไม้แปลกๆเยอะนะที่เนี่ยไม้ที่
ผมชอบไม้โบราณ
ใช่ไม้ที่ว่า
ชมพู่น้ำดอกไม้ผมก็มี
ไม่ค่อยมีตามบ้าน ฮะ
ชมพู่น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ตรงนู้นนะครับ
เออ
อืม เหมาะเลย อ่า เอฟ ซี นะครับฝากติดตามด้วยครับฝนตกแล้วสวัสดีครับ